ไม่ได้อะผมไปลอง TikTok มันแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ได้ยินเปลี่ยนไมค์หน่อย
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนอะ
ฮะอยู่แลนด์รัชดา
ทำอะไรอะ
ฮะไอ ไอเล่นชิงแลนด์อยู่แต่จบแล้ว
อ๋อเป็นไงชนะไหม
ฮะแพ้ดิสองไฟต์เลย
โอเคโอเคผมรอสุขุมวิท
เนี่ย เนี่ยมามาเนี่ยขับมาดิใจเคอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไป
เนี่ยนะครับมาตรงเนี้ย
<coughs> เช็ค one two two เฮ้เฮ้เฮ้ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะ แป๊บนึงนะครับขออนุญาต ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่า ลองขับรถดูเดี๋ยวรู้เลย เอา ผมขึ้นไลฟ์ผิด เวนเอ้ย แป๊บนึงนะ ขึ้นไลฟ์ผิด โอ้ทำไมการไลฟ์สดการ stream ของกูมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้วะ Frame rate ไม่ขึ้นเลยว่ะ
How to stream เกมแบบ frame rate เกมมันจะตกอ่าพอ frame rate เกมมันตกปุ๊บ ก็รู้สึกมีปัญหาละนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ตกไงอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเล่นแต่ .A stream เกมยังไงก็ไม่ร่วง สรุปก็คือการ stream สองเครื่องเนี่ยมันช่วยลดภาระครับก็คือเหมือนเอาเครื่องหนึ่งไว้เล่นเกมอย่างเดียว และอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเอาไว้ยิง stream อย่างเดียวอ่าเครื่องเล่นเกมเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรทั้งคอมพิวเตอร์ทั้ง ซี พี ยู ไปเล่นเกมปั่น frame rate ไป แล้วก็ส่งภาพออกไปนะครับที่หน้าจอหลักที่เราเล่นเกมอ่ะเราก็เล่นแบบฟรีที่ความจำ ซี พี ยู usage preset เราตั้งไว้ที่ ก็จะลดเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบ้างนะครับ แต่ว่าตอนเล่นโดยเฉลี่ยก็ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมไลฟ์ไปที่ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ แล้วการตั้งค่าโอ
ไม่ไหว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 
บี เอสนะครับอันนี้ผมเอาที่คุณภาพดีที่สุดเลยก็คือใช้เอ็กซ์
ผม
สองหกสี่ นะครับแล้วก็ bitrate ตั้งไปเป็นหมื่นเลยนะครับ keyframe ตั้งเป็น
<laughs> ไม่ไหวอ่ะ stream ไม่ไหวอ่ะ
สอง นะครับ ซี พี ยู usage preset เราตั้งไว้ที่ medium เลยนะครับจริงๆลดมากกว่านี้ก็ได้นะ
สงสัยต้องซื้อคอมอีกเครื่องหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ไหวละ
ลดเหลือ fast ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอา max สุดใน worst case แล้วกัน ถ้าตั้งเป็น medium ภาพมันจะดีหน่อยนะครับ อ่ะโปรไฟล์เป็น main นะครับ จูนเป็น zero latency ไปกดโอเคนะครับ ผมกด start streaming นะครับปุ๊บ อ่ะพอ start streaming ไปนะครับ อ่ะภาพมา ตอนนี้ภาพมานะครับ ความละเอียดที่ผมใช้นะครับก็คือ นะครับอ่ะลงปุ๊บร่วงอ่า โอเค อ่ะดูนะ พอปล่อย ulti ไปนะครับ มันจะเหลือประมาณจาก นะครับ ให้เสียบลงช่อง เอ็กซ์ สี่ ขึ้นไป เสียบ เอ็กซ์ สี่ ได้ เอ็กซ์ แปด ได้ เอ็กซ์ สิบหก ได้นะครับ เสียบลงเมนบอร์ดไปเลย พูดง่ายก็คือไอคอมเครื่องที่สองตัวนี้นะครับ มันจะต้องเสียบการ์ด capture เข้าไป ไอเมนหัวนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอา จบ ไอคอมเครื่องนี้ไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ ใช้การ์ดจอ built-in ดังนั้น เราใช้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยในการส่ง ไปตัว Video Capture วิธีแก้ก็คือ เข้าไปหน้า Windows ก่อน นี่
โอเค ผม ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ไว้ขอตัว งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> เออ ไม่ stream แล้วกันเนาะ เพราะมัน stream ไม่ได้ แล้วขอโทษจริงๆนะครับ